โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2538 โดยจัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ที่บ้านหนองเต่า หมู่ที่ 6 ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด มีเนื้อที่ทั้งหมด 38 ไร่ 36 ตารางวา ใช้อักษรย่อโรงเรียนว่า พพว ตราประจำโรงเรียนคือรูปตัวอักษร พพว อยู่บนฐานพระพลาที่แปลว่าที่ประทับ โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการภราดร จันทพันธ์ โดยแบ่งการบริหารออกเป็น 4 ฝ่าย โดยมีนายปรีดาคลังสำโรง เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ นางสร้อยทองโปร่งไทยสงฆ์เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป นางสาวเอมออนจันเสถียร เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นายเอกภพใจสุข เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล และนางสาวเกศสุดาพฤทธามาศ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ ปัจจุบันในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 110 คน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตามการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ประจำปีงบประมาณ 2566 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม นายภราดร จันทพันธ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพลับพลาวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงาน มีภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามที่กคศ.กำหนดดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรกำหนด โดยมีการปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดและชุมชน โดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ระหว่างผู้เรียนและผู้สอน ครูมีการนำนวัตกรรม สื่อการสอนที่แปลกใหม่ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งยังมีการประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ผ่านกระบวนการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพในสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม มีการวิเคราะห์และออกแบบกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติที่ชัดเจน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับมอบหมายงานให้รับผิดชอบ โดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถและความต้องการของสถานศึกษา โดยแบ่งงานออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ในการบริหารสถานศึกษา ทั้งยังมีคู่มือนักเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่นำไปใช้ได้จริง ผู้บริหารสถานศึกษาและครูดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการจัดตั้งสภานักเรียน สถานีตำรวจภูธรโรงเรียนพลับพลาวิทยาคม เพื่อพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เข้มแข็งและทั่วถึง สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที และโรงเรียนพลับพลาวิทยาคม ยังส่งเสริมและให้ความสำคัญในเรื่องของความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยมีการคัดกรองนักเรียนและส่งข้อมูลนักเรียน เพื่อขอรับทุนการศึกษาจากหน่วยงานต่างๆ อย่างเต็มที่และทั่วถึง อาทิเช่น ทุนกสศ ทุนจากภาคเอกชนต่างๆ เป็นต้น 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และผู้เรียนได้รับการส่งเสริมในด้านการเรียนรู้ พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สุขภาวะ หรือความเป็นอยู่ของผู้เรียนได้ตรงจุด และตรงกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียน อาทิเช่น การติดตั้งอินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนรู้ ให้ครอบคลุมทั่วสถานศึกษา การจัดหาคอมพิวเตอร์สำหรับผู้เรียน การติดตั้งสมาร์ททีวีในห้องเรียน เป็นต้น 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และสถานศึกษาได้รับประโยชน์จากเครือข่ายความร่วมมือ โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม เป็นแหล่งวิทยาการในการแสวงหาความรู้และบริการชุมชน โดยมีการจัดทำข้อมูลพื้นฐาน เป็นแหล่งวิทยาการของสถานศึกษา มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมการให้ความรู้ และการให้บริการชุมชน ทางด้านวิชาการและด้านกิจกรรมต่างๆ โดยผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงาน และการติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ครูได้รับการขยายผลการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพื่อการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง จากผู้บริหารสถานศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน และโรงเรียนพลับพลาวิทยาคม ยังมีคู่มือการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ใช้ได้จริง ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา โดยผู้บริหารสถานศึกษา มีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาปฏิบัติจริง ตามแนวทางหรือขั้นตอนที่กำหนด มีการติดตามการประเมินผล ตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดอย่างต่อเนื่อง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา101พบปัญหาการจัดการเรียนรู้ของครูที่ดำเนินการไปเพียงลำพัง ขาดการประสานความร่วมมือซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ที่จะช่วยผู้เรียนให้บรรลุผลตามวัตถุประสงค์ได้อย่างครบถ้วน ซึ่งกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ที่ประกอบด้วยขั้นตอน Plan Do See จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ครูในการจัดการเรียนรู้ให้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งทำให้เกิดความสนใจที่จะพัฒนารูปแบบการบริหาร เรื่องการพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม ซึ่งเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ให้มีคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพที่พึงประสงค์ การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก 2. สร้างกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนพลับพลาวิทยาคมที่เหมาะสม และตรวจสอบหาคุณภาพของกลยุทธ์ 3. ทดลองใช้กลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม 4. ประเมินผลที่ได้จากกลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ PLC โรงเรียนพลับพลาวิทยาคม